เสียงคนลือกันแลงเช้าว่าน้องเป็นเมียเช่า พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป อันมาฟังตัวฉันสิมาเล่า ฉันได้เป็นเมียเช่า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแฮงหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใด พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่
เริ่มหมอลำเลยลูก หมอลำที่รำมันนั้นเพลงนี้เหรอ เพลงอะไรที่เป็นหมอลำ เพลงอะไร
เพลงอะไรอะ
เพลงอะไรมีหมอลำน่ะ
หนูไม่รู้
บอกชื่อหนู เด็กหญิงนามชื่ออะไร นามสกุลอะไรลูก บอกที่ เด็กหญิงอะไรลูก
เด็กหญิงอุดมศิริ ปรางค์วิเศษ
อยู่ชั้น ป.ไหนลูก โรงเรียนไหน
อยู่ชั้น ป.2 โรงเรียนบ้านป่าเป้งน้ำซับหนองหญ้าขาว
หนองหญ้าขาว ตำบลแวงน้อย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นนะ นี่ชื่อเพลงอะไรลูก ชื่อเพลงอะไร นี่ทีกว่า เพลงอย่าง เพลงฮ้องเมื่อกี้เพลงอย่าง
เมียเช่า
เมียเช่า ว้าว